เปิดมา เก้าปีแล้วครับเก้าปี
ครับ
ย่างปีที่เก้า เกิดจาก แถวนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ชาวบ้านไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออจะช่วยช่วยชาวบ้านช่วยเด็กเรียนอันนี้ ให้ได้มา กินของอร่อยๆกันเลยตั้งก๋วยเตี๋ยวสิบบาทขึ้นมา แต่ก่อนมีแต่เด็กๆจนทุกวันนี้คนโตเบียดเด็กกระเด็นหมดแล้วมีแต่คนโตแล้ว
อ๋อ
เข้ามากินทุกวันนี้
สิบบาทเนี่ยมันมันได้ไหมอะไรไหมครับหรือยังไง
ได้ครับได้ได้ได้ ได้แบบพอเพียงโดยที่เราไม่ได้เช่าเขาเราไม่มีลูกจ้างมันก็ได้มันได้ถ้าเรา ไม่คิดการใหญ่มันได้มันเหลือทุกวันเหลือเหลือเหลือมากกว่าเราไปทำโรงงานวันละสามร้อยบาทได้มากกว่าได้มากกว่า
ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจ ตกต่ำด้วยเนี่ยแล้วก็ภาภาวะเศรษฐกิจเนี่ยแล้ว อ่าผลกำไรที่เราจะซื้อวัตถุดิบเนี่ยตอนเนี้ยแพงมากเราเราอยู่ได้ยังไงครับ
ที่ร้านจะเป็นปกติเหมือนเดิม
อืม
ของแพงยังไง ก็ยังขายได้เหมือนเดิมลูกค้าอุดหนุนอยู่ลูกค้ายังเต็มร้านอยู่ลูกค้าให้ขึ้นยี่สิบก็ยังไม่ขึ้นก็ยังอยู่ราคานี้ กะว่าจะอยู่ราคานี้แค่เราปิดร้านถ้าปิดร้านเมื่อไหร่ก็คือจบคือทำไม่ไหว
อืม อืม เอ่อพิกัด ทางร้านอยู่ที่ไหนครับ
ปักหมุดมาได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาทโค้งวังเย็น แค่นี้มาถึงร้านเลยครับอำเภอแปลงยาวแค่พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวสิบบาทโค้งวังเย็นปักหมุดมาถึงเลยครับ
อืม มีเบอร์เบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีครับมีครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวสิบบาท ต้องต้องลองมาชิมเองแล้วจะรู้ว่าสิบบาทมันมากหรือน้อย
อืม
นะครับ มันไม่ใช่ว่าสิบบาทคำเดียวอย่างที่บางคนที่ไม่เคยมาเขาคิดกันต้องลองมาชิมก่อนต้องลองมาชิมก่อนครับ คัดสรรเองซื้อเองทุกอย่างทุกอย่างสดใหม่ทุกวันไม่มีเอามาแช่ฟรีซไว้ หมดคือหมดซื้อวันต่อวันครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
จะเปิดหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อ๋อ
หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
เห็นว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีพิพิเศษเนี่ยด้วยคือร้องเพลงอะไรอะไร
อ๋อ เสาร์อาทิตย์นี่บางทีเนี่ยเราจะมีดนตรีให้ลูกค้าร้องด้วยบางทีก็ร้องให้ลูกค้าฟังด้วย
อ๋อ มากินประจำใช่ไหมครับ
ผมจะมากินเฉพาะเวลาผมเข้ากะกลางคืน
อ๋อครับอืม
เวลาเลิกเช้าปุ๊บก็มากินครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ ใช้ได้เลย
อืม
ก็อร่อยครับ
ครับ เขาให้เยอะไหมครับราคาขนาดเนี้ย
ผมว่ามันก็กำลังดีนะสำหรับสิบบาท
อืมครับ
นะผมว่ากำลังดีแล้วก็อร่อยด้วยรสชาติ
ครับ
ปริมาณประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ก็ไม่แพงด้วยก็กำลังดี ไม่มีที่ไหนเลยในแปลงยาวเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
อ๋อมีอ๋อ
ครับผม ปกติผมกินเรื่อยๆครับ
กินเรื่อยๆอ๋อ
ตอนแรกจะสั่งมาสามก่อน ถ้าไม่อิ่มก็เอามาอีกหนึ่งหรือสองนะประมาณนี้ครับ
อืม เยอะมากนะกิน <laughs> กะว่าคุ้มเลยเนาะคุ้มไหมฮะคุ้มไหม
มันก็คุ้มนะ มันก็คุ้มนะ
อืม ครับ
แล้วก็มันคำว่าคุ้มมันก็อร่อยด้วย
อืมครับ
คือมันมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งหมู มีทั้งอะไรในเนี้ย
อืม
มันไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นมันประมาณนี้บางบางที่ก็เห็นประมาณสามสิบสี่สิบ
ครับ
ที่นี่มันคือสิบบาทแล้วมันก็อร่อยด้วยไง คือมัน
เมื่อวาน